วิถีชีวิตชาวไทข่า บ้านโสกแมว ตำบลอุ่มเหม้า อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนม
ที่สองก็จะเป็นพิธีเหยาเป็นวัฒนธรรมของหมู่บ้านค่ะ มาตั้งแต่ บรรพบุรุษของเรานะคะ ที่สืบสานมาจนปัจจุบันนี้นะคะ สมัยก่อนนะคะ เราก็ต้องใช้พิธีเหยาเป็น เป็นหมอค่ะ คล้ายๆว่าเป็นหมอเป็นโรงพยาบาลให้กับคนที่ป่วยเจ็บป่วยนะคะ แม่หมอเนี่ยเขาจะเรียกเป็น ผีหมอนะคะ ถ้าเป็นภาษาอย่างอื่นเขาก็จะเรียกว่า ภาคอื่นเขาจะเรียกว่าผีฟ้าค่ะ ผีฟ้าแต่บ้านเราเขาจะเรียกว่าผีเหยาหมอเหยาค่ะ
ครับผม
โอ้ยสิปีลำเศร้าปีลำจะเห็นกันมายามมังคำเอ้ย โอ้ยกันมันเข้าขึ้นเล่าจะเห็นเจ้าแม่นเธอเด็ก
ผีเหยา หมอเหยา เป็นภูมิปัญญาของวิถีชาวชนเผ่าไทข่า และชนเผ่าชาวจังหวัดนครพนม ที่สืบทอด รักษาสืบต่อกันมาเป็นขนบธรรมเนียมประเพณี
ซอยแน่นอน โอ้ยกำแพงเอ้ย
บ้านโสกแมว นอกจากจะเป็นชุมชนที่มีวัฒนธรรมประเพณี ขนบธรรมเนียมที่โดดเด่น ด้านภาษาที่เป็นเอกลักษณ์ เรายังมีผลิตภัณฑ์ชุมชน ไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์จาก การจักสาน กก ทำเป็น หมวก กระเป๋า การส่งเสริมพัฒนาต่อยอดผลิตภัณฑ์ชุมชน หมู่บ้าน OTOP เพื่อการท่องเที่ยว การยกระดับให้ตรงกับความต้องการของตลาด พัฒนาผลิตภัณฑ์ ให้สอดคล้องกับวิถีชีวิตและความเป็นอยู่ตรงกับความต้องการของลูกค้า ผลิตภัณฑ์ลดขนาด สร้างมาตรฐานผลิตภัณฑ์ให้ดีขึ้น มีลักษณะที่โดดเด่น เป็นเสน่ห์ของชุมชน สร้างงานสร้างรายได้ เป็นของฝากของที่ระลึก ที่นักท่องเที่ยวต้องห้ามพลาด มาที่บ้านโสกแมว เป็นการต่อยอดภูมิปัญญา พัฒนาองค์ความรู้ โดยการนำเอาวัตถุดิบที่มีในท้องถิ่น มาใช้ให้เกิดประโยชน์สร้างมูลค่าเพิ่ม และเกิดรายได้ให้กับพี่น้องประชาชน นะ เอาเอาสารบ่ ไหนได้ ตัวนั้นหาร้อย
สวัสดีค่ะ สุรเวชคำมงคลค่ะ เป็นประธาน OTOP นวัตวิถีเป็นหมู่บ้านท่องเที่ยวค่ะ อันนี้คือจุดย้อมไม้มงคลนะคะ เป็นจุดชุมชนท่องเที่ยวนะคะ คือตรงนี้ก็จะเป็นวิธีย้อมนะคะ ย้อมไม้มงคลค่ะ ตอนนี้ก็มีนางบัวใสนะคะกำลังย้อมไม้มงคลอยู่นะคะ
เดี๋ยวพาไปดูครับ
ค่ะเชิญค่ะ
ไหนครับ
ยกได้ไหม อันนี้คือ วิธีย้อมนะคะ เป็นย้อมฝ้ายค่ะ เป็นฝ้าย เห็นมือเราเลยนะคะ อันนี้ย้อมคลั่งค่ะ
ข้างจะเอาเป็นสีแดงนะ
คลั่งมันจะออกเป็นสีม่วงค่ะ
สีม่วง
น้ำออกแดงๆแต่เวลาเราล้างออกมาจะเป็นสีม่วง
อืม อันนี้ก็คือใช้ภูมิปัญญาชาวบ้าน
ใช้ภูมิปัญญาของชาวบ้านนะคะ
เป็นสีสี
เป็นสี
ครับไหนครับ
อันนี้คือย้อมออกมาแล้วค่ะ มันก็จะเป็นสีม่วงค่ะ
อืม
อันนี้คือย้อมออกมานะคะ อันนี้คือคลั่งค่ะ มันจะเป็นสีม่วง ค่ะ
นี่แหละครับดูส่วนผสมด้วย
มีส่วนผสมก็จะมี ปูนแดง มีเกลือ แล้วก็มีสารส้มค่ะ มีสามอย่างค่ะ
นี่ส่วนผสมที่จะมาย้อม
ค่ะ ส่วนผสมที่จะมาย้อม อันนี้คือคลั่งนะคะ นี่คือตัวคลั่งค่ะ คลั่งที่เราใช้ย้อม
โอเค ครับ พอย้อมเสร็จเราก็จะไปทำอะไรต่อครับ
อ่า ย้อมเสร็จเราก็จะไปทอเป็น เป็นผ้ายกมุกค่ะ
อืม อย่างเงี้ยเนาะ
อย่าง อย่างชิ้นนั้นเลยค่ะ
โอเค อันนี้จะเป็นผ้ายกมุก สวยงามมากครับ
อ่า
นี่คือผลิตภัณฑ์จากชุมชนบ้านโสกแมวนะครับ โอเคครับ วัฒนธรรมภูมิปัญญา การประกอบอาชีพ วิถีชีวิต ภาษา วัฒนธรรม การดำรงชีวิตของพี่น้องประชาชน ชาวไทข่า บ้านโสกแมว แปดชนเผ่า เป็นวิถีชีวิตที่น่าหลงใหล สร้างการเรียนรู้และสัมผัสวิถีชีวิตใหม่ๆ มาแล้วจะรู้ อยู่แล้วจะรัก ขอเชิญชวนมาเที่ยวจังหวัดนครพนม บ้านโสกแมว เส้นทางแห่งการท่องเที่ยว แห่งวัฒนธรรมลุ่มน้ำโขง